สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นที่นอนลมป้องกันแผลกดทับนะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ BJ Plus นะครับ ตัวนี้นะครับที่แถมมาก็จะมีตัวนี้นะครับมีมอเตอร์ตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็จะมีผ้าคลุมกันน้ำนะครับแถมให้ตัวนี้จะเป็น2ผืนนะครับแล้วก็มีผ้าปูที่นอน1ชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรอน spare นะครับแถมให้3ลูกนะครับ วิธีการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราได้เครื่องไปนะครับเราเสียบปลั๊กนะครับ เราเสียบปลั๊กก่อนนะครับแล้วเรามาเปิดสวิตช์ตัวนี้ on off นะครับตัวเขียวนี่จะเป็นสวิตช์ on off นะครับแล้วเรามาปรับตามน้ำหนักตัวนี้นะครับอันดับแรกก็ปรับมาให้มันสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับพอมันเต็มแล้วเราค่อยมาปรับตามน้ำหนักอีกทีนึงครับตรงนี้เขาก็จะมีน้ำหนักบอกอยู่นะครับว่าเราควรเปิดเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว air socket ที่เสียบเราก็บีบด้านข้างแล้วก็เอาจุกลมเสียบเข้ากับด้านข้างกับมอเตอร์แบบนี้นะครับ พอเราปูผ้าปูที่นอนลมเสร็จนะครับเราก็จะมาคลุมด้วยผ้าคลุมกันน้ำตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาคลุม ผ้าปูที่นอนอีกทีหนึ่งนะครับรอน spare ตัวนี้เอาไว้เปลี่ยนในกรณีที่ว่า รอนมันรั่วนะครับลูกค้าก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็เอาตัวลวดมาเคลมกับเราที่ร้านได้เลยนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคือเขาจะทำงานได้2ระบบนะครับตัวนี้นะครับ ตัวสีส้มตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับนะครับตัวนี้จะปรับ ถ้าเราเอาลูกกลมๆตัวนี้มาอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้มันจะทำงานก็คือสลับแข็งอ่อนนะครับแต่ถ้าเราปรับขึ้นมา ตัวขีดๆอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ก็คือ จะแข็งทั้งผืนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีรอนทั้งหมด 21 ลูกนะครับรับประกันตัวผืน 1 ปี มอเตอร์ 1 ปีนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ